ซูชิมา นี่ซูชิมา อันนี้อะไรซูชิอีกอันนึงห่อสาหร่ายนี่
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับเกม LuckyNeko นะฮะวันนี้เพราะว่า 2 3 4 วันที่ผ่านมาอย่างที่เห็นนะฮะ แบบแปะนี่เกลือๆซึ่งปกติเนี่ยช่วงปลายเดือนอย่างนี้น่าจะง่ายแล้วก็ยังยากอยู่ฮะเมื่อวานก็เกลือนะลองเข้ามาดูกันเลย LuckyNeko นะมีหน้าจอเกือบไม่เต็ม <laughs> มันแคปได้ไม่ครบทุกหน้าจอนะเกมนี้เคยเล่นนานมากแล้วแล้วก็เป็นเกมที่เหมาะสมที่จะซื้อ free spin ที่สุดเท่าที่พี่เป็ดดู คูณ 3,000 กับเศษมันนะ 20 เพื่อที่จะปั่นฟรี 1 ทีแล้วก็ซื้อฟีเจอร์เลยครับ bet 20 ฟีเจอร์ 1,500 จัดกันไปง่ายๆซวบเข้าไปแล้วมันก็เข้าเลยนี่เกมนี้ขออย่าให้มันขาดทุน <laughs> มันจะซื้อได้ 2 ครั้ง เอามันแค่นี้เลย เสียงเอาทุนคืนมาให้ได้นะ ก็วันก่อนวันไหนนะวันพฤหัสนะไปแพ้แปะมาด้วยอย่างที่บอกนะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศแกล้งทิ้งช่วงกันหน่อยไม่ไหวอะ 3-4 วันติดนี่เป็ดก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน ถ้าเป็นวันจันทร์อาจจะง่ายขึ้นก็ได้นะ ซื้อปุ๊บมันก็ได้ทันทีแต่ถ้าเกิดมันบางครั้งก็จะแบบ ได้ scatter 5 อันใช่ไหมมันก็จะเป็น12 free spin นะฮะทุกครั้งที่แมวลงมีแมวทองๆลงตัวคูณแล้วก็จะคูณเข้าไปเรื่อยๆนี่อย่างนี้คูณอีก2แต่ไม่ได้เลย <laughs> มันต้องมีต่อด้วยนะ เนี่ยมาอีก2เนี่ยตัวคูณเยอะเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับว่ามันลงถี่ๆนะพี่เป็ดว่านะ ดูดิสปินแรกนะโดนไป 1,500 ตอนนี้ได้คืนมาแค่476จุ้งแต่แรกเลยวะ <laughs> อะไรเนี่ยคูณ30เหลืออีกสปินนี้กับสปินหน้า34อุ้ยคูณสูงมากครับแต่ไม่ได้อะไรเลย โคตรโหดอุ้ย 1,500 หายไปพริบตาเลยเหลืออยู่ขาดทุนประมาณ 1,000 หน่อยๆคิดถูกคิดผิดวะ เอาอีกทีเอาอีกทีถ้ามันแพ้จริงก็ช่างมันมันเป็นการซื้อฟีเจอร์นะไม่ใช่ฟื้อไม่ใช่ฟื้อเฮ้ย เซ็งหน่อยหัวใจจะวายสงสัยจะไม่เอาไอ้เทคนิคการซื้อ free spin แบบนี้นะ ได้มาอีก10ถึงจะเป็น12พี่เป็ดไม่ค่อยซีเรียสนะถึงจะเป็น12 14เกลือพอๆกัน ตัวคูณอาจได้เยอะหน่อยสวยหน่อยมาที่2นะ ทั่วเข้าไป ได้พัด <laughs> ได้พัด โอ้ย มันทำไมช่วงนี้ดวงไม่เป็ดไม่ดีวะ มันแพ้ฝนวะแพ้หน้าฝนวะช่วงนี้พายุเข้านะวันนี้ พายุกำลังจะขึ้นฝั่งนะตอนนี้ที่พี่เป็ดเล่นนี่คือบ่าย 2นะ พายุจะขึ้นฝั่งเขาบอกว่าให้ เตรียมตัว ป้องกันตัวเองไว้หน่อยแล้วกันนะน่าจะโหดร้ายอยู่เหมือนจำชื่อไม่ได้แล้วพายุชื่อจีนๆหน่อยอะไรเนี่ยเหลือ2สปินไม่ได้อะไรเลย <laughs> คูณ18ได้มา1ได้มา2โอ้โหยังได้ไม่ถึง500เลยอะ สงสัยจะจุงว่ะ <laughs> คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย เข้าไป แก้เครียดนะ แพ้แปะรัวๆแก้เครียดอุ้ย600 600มาอยู่มาอุ้ยแมวเต็มเลยได้คูณ28กับพัดชุดหนึ่ง หมด <laughs> อุ้ยเยอะอยู่นะ 2,452 ก็ ถึงกับทางคันเสียงแหบเลย ได้ทุนคืนเล็กน้อยกับไอ้ที่เสียไปเกือบได้ทั้งหมดนะแต่ไม่หมดนะ ทุนเรา 3,020 นะฮะ คือหมุน ไหว้ครูอ่ะหมุนเปล่าๆเลยนะทีนึงหมด20ใช่ไหมแล้วก็ซื้อ free spin เอานะ super mega win เป็นไง ดูซิมันจะได้อีกไหมมันน่าจะได้ รอบหนึ่ง เบ็ด 1,500 นะอันนี้มัน free spin สุดท้ายแล้ว จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีมันก็ยังขาดทุนเล็กน้อย อะเท่ากับเท่าทุนแหละเนี่ยอันเนี้ย800ไม่เป็นไรหรอกซื้อฟีเจอร์นึกหนึ่งที่จัดไป อุ้ยมีให้ลุ้นอยู่3 3 4ไม่ลงโอ้โหได้ธรรมดาคูณ10 10 free spin เหมือนเดิมสู้เข้าไป <laughs> โธ่ให้ลุ้นเสียเวลาทำไม กัดฟันเนี่ย ลุ้นหน่อยมันโคตรเกร็งเลยอะหัวใจมันจะวายว่ะมา พูดง่ายๆกดทีคลิกหนึ่งก็ 1,500 นะไม่ธรรมดาเว้ยคิดถูกหรือคิดผิด ได้แต่ตัวคูณไม่ได้ลงเลย ได้พัดชุดหนึ่ง ได้โอ้โหได้ตัวแบบ จะเรียกว่าไงลูกสมุนลูกกระจอกอะตัวกากๆตัว A ตัวแจ็คตัวแหม่มอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ยให้มันสวยๆหน่อยถุยพัดมา400ได้ตัวคูณมาอีกเป็น12นะฮะ บิ๊กวินทั้งนั้นเหลืออีก6สปิน ยังอยู่ที่654เราซื้อทีละคลิกคลิกหนึ่งนี่ 1,500 นะ เกร็ง รอดไหมเนี่ยแต่ยังเหลืออีก6 ทู อุ๊ยเยอะอยู่เป็นแบบลูกกระจ๊อกอะลูกกระแหล่งอะอุ๊ย <chuckles> มีซูชิอยู่เว้ย ชุดอุ๊ยอุ๊ยมีชุดนี่ชุด500ป๊าบตอนนี้2,000แล้วนะ บวกมาอีก600เอาสวยเฉยเลยชั่วเข้าไป เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ก็เท่ากับกำไรตอนนี้รวมแล้วยังได้ประมาณ1,000ใช่ไหมแต่ว่าเราเหลืออีก5 spin เฮ้ยเหลืออีก5 spin มีลุ้นมีลุ้นแต่อย่าลืมนะครับบางที5 spin มันว่าวรัวเลยนะไอ้เกมนี้เนี่ยนะ หลายๆเกมของค่าย PG เนี่ยมันจะแบบ เข้าไม่ทุกตาไม่เหมือนของ XO ของ Joker อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ นี่ถือว่าได้เยอะอยู่ปกติเรากดข้ามได้นะแต่ขอหน่อย <chuckles> พอมันบวก โอ้ยชื่นชมความสวยงามกับดอกซากุระสีชมพู 2,184 ก็เท่ากับกำไรประมาณ1,000อ้าวโอเคอยู่นะกดเล่นกดหัวได้ ตัวคูณขึ้นมา ไม่ค่อยสนใจนะตัวคูณน่ะอยากให้มันขึ้นทีละเล็กๆน้อยๆแต่มาทุก spin มากกว่าเว้ยอุ๊ยมีซูชิ หมดเหลือ3 spin ได้ประมาณนี้แหละ มีเพื่อนพี่เป็ดเคยได้เยอะกว่านี้ มันดวง ก็ก๋อย ไมค์360มาทั้งฉากเลยแต่ได้แค่นี้โอ้อ้าวก็ดีๆๆบวกมา <laughs> ก็ อุ๊ยเป็น 4,300 แล้วเว้ย 4,310 นะ แพ้อาแปะไม่น่าเลย เมื่อวานก็เกลือเกลือเกือบหมดแล้ว ได้ก็เหมือนไม่ได้ยังไม่ได้ทุนคืนของวันพฤหัสนู่น นี่ก็วัน เสาร์ไปเสียแล้ว Super Mega Win ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูเนาะช่วงสักวัน2วันคอยดูนะเดี๋ยววันจันทร์แปะง้อพี่เป็ดแน่นอนเชื่อดิ <chuckles> เล่นกันมาตั้งนานแล้วนะ ชัวอีก สปินหน้าอุ๊ยไม่ได้เลยอะหมดแน่นอนคูณ22นะครับอุ๊ยได้ตัวก๊อกก๋อยเห็นไหม <chuckles> ได้ตัวคิงตัวแจ็คอย่างงี้นะอุ๊ยขึ้นอยู่ตัวคูณมันสูงนะซูชิมานี่ซูชิมา อันนี้อะไรซูชิอีกอันหนึ่งห่อสาหร่ายนี่ตัวไอ้โอ้โฮตัวเออะไร <chuckles> เอามา combo อยู่นะเป็นเท่าไรอุ๊ยรวมแล้วเป็น 5,610 ได้อยู่ ยาวเลยนะแต่เอาแค่นี้แหละ 7,000 คูณ 3,020 นะครับ กดเล่นเลยเลขสวยๆเหมือนเดิมตามสไตล์พี่เป็ดไม่ว่าจะไปเกมไหนเกมค่ายไหนนะครับ มันต้องปิดท้ายด้วย เลขโรคจิตของพี่เป็ด หมุนจนมันหมุนไม่ได้ว่างั้นเอาแบบตั้งเป้าไว้เลขสวยๆก็จบเลย Super Mega Win นี่ มีอีกไหม หมดแล้วคือสูงสุด Super Mega Win 1,300 ถ้วนโอ้โฮอย่างกับจับวางเลยเว้ย <laughs> เอารวมแล้วก็เป็น กดข้ามเลยเสียเวลา <laughs> 5,610 นะ collect มา กดได้อีก2ที กดเล่นไปนะ ก็เป็นการ landing ไปในตัวเลย เป็นการซื้อฟีเจอร์นะฮะ เราสามารถซื้อได้ตั้งแต่ bet ต่ำๆเลยสูงสุดคือ bet 40 ซึ่งพี่เป็ดไม่กล้ากดหรอกครับ มันแพง <laughs> มันสูงไปหน่อยนะ เป็นกดหัวไป 7,000 ถ้วน อุ้ยได้ตัวก๊อกก๋อยมาเล่น มีลุ้นเล่นลุ้นเล่นมา <laughs> 0.6 5.4 อะไร เงียบโอ้โหนึกว่าจะมีแถมแบบว่าเข้าฟรี เข้าฟีเจอร์แบบว่าไม่ต้องไอ้นี่นะตัดใจออกเกมนะ อยู่กับพี่เป็ดเน้นชนะ ชนะเล็กชนะน้อยแต่เสี่ยงมากเลย ไม่เอาอีกแล้ว <laughs> ไอ้สูตรซื้อฟีเจอร์หมุยคลิกละ 1,500 นะ บอกเลย หัวใจจะวายนะ แต่ใครลองก็ขอให้โชคดีแล้วกัน เจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับ ระวังด้วยวันนี้พายุกำลังจะขึ้นฝั่งไปแล้วครับ บ๊ายบาย โชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ